នោះឯវិបស្សនាព្រះធម្មគិមានព្រះភគវាមានគុណដប់បិនគុណសែសិបប្រាំសំលីជារួមใจเป็นในចបារមីព្រះជាបុគ្គលជាធានបានគុណបតមងទួខ្លួនបយយោទួឯសំបារមីព្រះសមោយតាមានចតនារក្សាភូមិភងប្រចាំមុនថ្ងៃយកគុណមានប្រមនទាំងពលប្រមាណសាធេរោមៃនកោព្រះកេមលោពុទ្ធឧទោភយាយជាប្រានដោយសមានបីលារំដប់បីដងកណោកាយាត្រៃត្របីគ្លាត្រៃសរណគមមហិន្ដាសមានព្រះមេថាធម្មចារីចិត្តត្រៃអមវៃរំលីប្របែបីណាណាដងកែវយីក្នុងបឡោរមក្នុងដល់តែព្រាបារមីជួយជូនមុនមុនសន្លៃចិត្តខ្ញុំតែអរមានគុណសប្តាហ៍ក៏ព្រាបានដោយយើង
หลวงปู่ ที่หลวงปู่เคยให้แก้วแหวนเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ในอดีตชาติ มาชาตินี้ลูกหลานผู้มีบารมี มีหลวงพ่อโอพระครูพัฒนาภาธโร ผม ขอถือโอกาสนี้ ให้หลวงปู่ดลที่เป็นลูกหลานหลวงปู่ ขอให้แหวนที่อยู่ใน นิ้วมือกระเด็นออกมา ขอ หรือขอให้สร้อยทองกระเด็นออกมา เมื่อกระเด็นออกมาแล้วหล่อหลอมหลวงปู่สวง ขอให้ลูกหลานคนนั้นกลับไป ให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีฐานันดรศักดิ์มีเกียรติคุณชื่อเสียง เก้ากับผมเป็นบุคคลหนึ่งขอสละทองคำ สององค์กำไลโบราณพันปีหนึ่งวงและเนื้อสำริดถวายหลวงปู่ด้วยกายวาจาใจ ด้วยความรักและหลวงปู่ แล้วท่านล่ะ ใครที่ จะถวายแหวนหลวงปู่เชิญออกมาโยมนะนี่คือครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้หล่อหลวงปู่แบบนี้แล้ว แหวนเงินก็ได้ ทองเหลืองก็ได้ ทองคำก็ได้ กำไลก็ได้โยมนะให้เวลาห้านาที ให้เวลาห้านาทีโยมมาถวายกับหลวงพ่อออกเลย นี่แหวน ให้ขอให้ ปวีนาเออทวีถวายแหวนทองคำหนึ่งวง คุณแม่ กัลยาณการดีถวายตุ้มหูทองคำอีกหนึ่งคู่ ไม่ประสงค์แต่ประสงค์ถวายทองยอมนะอนุโมทนา แหวนทองคำแท้คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ คุณแม่สุวิทยาเมียดพรหมถวายแหวนทองคำอีกหนึ่งวงนะทองคำแท้สาธุ บารมีทมทม อันนี้ เงินพระม่วงโบราณ เงินเหรียญเสด็จพ่อโบราณ อ่าเป็นเหรียญโบราณนี่เงินพระม่วงโบราณผมชื่ออะไร
นี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบางสกุลจีวร เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เศษ
สุทินัง วัตเมธานัง อาสา
เอาไปทำอะไรต่อ
พยาวหัง
เอาไว้บูชาเหรอครับ
นิพพานัง ณปัจจ
สาธุสาธุ อ้าว อ้าว สาธุ
ในครั้งนี้ค่ะ ค่ะร่วมอนุโมทนาสาธุการนะคะกับยอดอนุโมทนาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาทอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุเฮงเฮงเจียเจีย เมียนบานคุณคุณขเนียร่ำรวยร่ำรวยนะคะ